ที่ไปตั้งตรงนี้
นี่แหละ เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ ไปพี่ตะวัน นั่งลงครับนั่งลงเดี๋ยวอย่าเพิ่งกราบเด้อ มันกราบพร้อมกันเลย ครับ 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 ลุก พร้อมนะครับ พร้อมยังครับ เดี๋ยวเด้อผมยังไม่พร้อม
สิบนิ้ววันทา ขอขมาต่อหน้าองค์ปู่ พ่อปาริจิตอุ้มชูให้เฟื่องฟูสมปรารถนา ขอใจว่าเลิศที่ประเสริฐอยู่ในโลกา ท่านช่วยบันดาลเถิดนาวันนี้ลูกมา กราบไหว้ ขอพร โอ ยน้อละทานผู้ฟังเอ้ย โอ้ยน้อมือ10 นิ้วลูกนี้น้อมย่อขึ้นใส่ดอกเกศาขอบูชาธรรมคุณองค์ปู่ปาริจิตฐานขออ้อนวานดอกวอนเอิญเทวดาให้มาลำแต่งใบสีขึ้นตั้งมาคู่คองดอกคำกันทานเอ้ย เจ้าเอ้ย โอ้ยน้อมีนางรำดอกนางฟ้อนยอดสดใสดอกลีลา คือภาษาผู้ไทยเฮา รัตนาผู้ลำร้อง โอ้ยน้อฉลองบุญให้คุณคำถวายน้ำให้ตัวยิ่งสิ่งศักดิ์สิทธิ์ให้ซอยอยู่สู้เอาไว้ นั่นบนสูงทานเอ้ย เจ้าเอ้ย ขอให้โชคดีร่ำรวยสุขีมั่งมีเงินทองสิ่งใดนึกให้สมปองอย่ามีมนต์มองทั้งกายและใจ ให้ญาติธรรม มันสร้างความดีเอาไว้ผลบุญช่วยหนุนนำให้ในวันสุดท้ายคือแดนสวรรค์
มันบ่ได้ยินเลยนะ
โอ้ยน้อ ละทานผู้ฟังเอ้ย โอ้ยน้อ
เพิ่นบอกให้เปิดดังๆนะ
รัตนาคีรีน้อยลูกหลานผู้สิลำลง
แม่คุณอยู่เบิด
ขอให้อยู่ห่มใจ
เดี๋ยว ไปบ่เป็นรับบ่ได้
ลูกและไผอย่ามาต่อ
มันเสียงบ่ได้ยินมัน
มองไปใส่ให้ตาแจ้งเลี้ยวเห็นแสงพระธรรมทานองค์พระพ่อดมเจ้า จอมเงา พุทธอุ้มทานเอ้ยเจ้าเอ้
เพลงต่อไปเพลงต่อไป
ย โอ้ยน้อไผผู้ทำบุญไว้ ลูกหลานผู้สิรวยแห้งรวยทั้งทรัพย์ดอกภายใน พร้อมทรัพย์สินอยู่ภายนอกคุณธรรมให้มีไว้
เพลงที่สอง
ยามตายไปให้โลกตาเทวดาก็ได้ยอง ขอทองนั้นสรรเสริญเจ้าเอ๋ ย เจ้าเอ๋ย เจ้าเอ๋ย เฮ้ยยะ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  เฮ้ยยะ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  เฮ้ยยะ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 
ลำแถวใหม่ เมื่อกี้มันสื่อสารผิดเมื่อกี้โอเคต่อเลยเด้อเร่งเร็วครับ ครับ มา เอาม้วน
เอาไปแล้วเขาเอาไปแล้วเขา ทำได้ค่ะ ไปรับก่อนเลย เอาไปดิไปเลยไปกดไป เอาเลย เอาไปจะได้ถูกรางวัล แล้วรางวัลที่สาม รางวัล หลังหลังเลยเอาเลย เอาเลยเอาจริงเลย กดไม่อาย กดไม่อาย
เออทำไมไม่ลุกลำ
เอาเชื่อเขาไหม
เบิ้ล
เปิดคลิปเอากล้อง
มาเร็ว
มันมาแล้วเว้ย
ตอนนี้ต้องการเยอะแล้วตอนนี้ ตายแล้ว ลุยตรงนี้แหละตรงนี้แหละตรงนี้แหละเอาเลยเอาเลย เอาม้วน
เอาแล้ว ถ่ายรูปเลยได้ หมดพี่ หมด
ไม่ลำนะครับ
ไม่ทำค่ะเราไม่เป็น
ไม้มันได้อยู่มาเลย
เราไม่เป็น
สนุกสนุก
นี่ต้องไปถ่ายเห็นคนตัวสูงเยอะๆนะ
อ๋อครับครับได้ครับ
ของคนล่าลีจะได้ให้แฟนเขาดู
คืออันนี้คือต้องแฉใช่ไหมครับ
นะ
ต้องแฉใช่ไหม
นี่ก็พ่อเปิดเรียนแล้วนี่
เปิดแล้วครับ ตอนนี้เขาไปไอ้ ซ้อมแต่งเรื่องอยู่ เขาจะไปแข่งที่ไหนไม่รู้
อยู่ปออะไรแล้วอ่ะ
ข้อ3
ค่ะ
ครับคลิปนี้ก็ไว้ประมาณนี้ครับ ฝากไว้ด้วยนะครับ TP Coffee TP Coco TP Skin ครีมบำรุงผิว เจลอาบน้ำเจลล้างหน้า ทีคอตทอนพัดเบต้ากูแคนน้ำผลไม้ดื่มเพื่อสุขภาพ เพื่อองค์ปู่ปาริจิต เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ 092794752 6ฝากไว้ด้วยนะครับ มาจากไหนกันครับเนี่ย
ราชบุรี จากวัดเหนือ เจ็ดที่แล้วล่ะเด็กอะไร
ขนาดผมเดินทางผมยังแค่3 วันเลย เปล่า ขับเล่นแล้วก็เที่ยวไปด้วย ขึ้นมาวันที่ 9 อีกวันที่ 9 ไปใหม่ มีบวงสรวง เรียกว่าตอนนี้กำลังทำเมฆทำอะไรแล้วก็ลง ต่อองค์ปู่เสร็จแล้วครับแต่ว่าตอนนี้กำลังทำ วัดเมฆ แล้วก็จะลง
เอาเหล็กไปที่ทักๆให้
เอาลงกราบพร้อมๆกันก่อนครับ ถ้าจะไปรอบต่อไป
ก็จะทำ อันนี้
กราบ
สีอะไรสี
กราบ กราบลุก
มีช่างตาไหม
ต่อเลยไหม ต่อเลยไหมจะจุดธูปอีกไหม
จุดครั้งเดียว
จุดครั้งเดียวเอาเลยนะ เอาเลยนะ
ดังๆเลยนะ
ดังมันไม่ได้เลย3 รอบแบตก็หมดแหละ
จบแล้วครับ
ไม่ได้ชาร์จไปเลย
ปิดหรือเปล่า
เอานะ
ลำแล้ว ให้รางวัลที่หนึ่งที่สองแล้ว
เอาตัวนี้ก่อนแล้วยกโยกทีหลังซะ เพราะว่ายกโยกยังหาไม่เจอ
เขาตากเคมีเพื่อนเลย
เจ้าภาพไปตีฆ้องหน่อยเด้อ ตีฆ้องหน่อยครับตีฆ้องหน่อย
สิบนิ้ววันทาขอขมาต่อหน้าองค์ปู่พ่อปาริจิตอุ้มชูให้เฟื่องฟูสมปรารถนา พอใจวัน ที่ ประเสริฐอยู่ในโลกา
ลุงอยู่โน่น
ท่านช่วยบันดาลเถิดนา
เดินไปเล่นกับแกก็ได้ครับแกน่าจะอยู่บ้านล็อกดาวน์แก
วันนี้ลูกมา กราบไหว้
นั่นแหละลุงเสื้อแดงๆลุง
ขอ พร
เสื้อแดงๆลุง อยู่ริมสระกับพี่เน่ง
บอกว่าอะไรรอ
พี่สวัสดีครับ
โอ้ยน้อง ละทานฟังเอ้ย โอ้ยน้องมือสิบนิ้วลูกยิ่งนอย่อขึ้นใส่นกเกษาขอบูชาขมาคุณองค์ปู่ปาริจิตทานขอบนวานบอกวอนเอินเทวดาให้มานำแต่งใบสีขึ้นตั้งมาคู่กองลอฟังกันทานเอ้ย เจ้าเอ้ย โอ้ยน้องมีนางรำกับนางฟ้อนย้อนเข้าใส่ออกลีลา คือภาษาผู้ไทยเฮา รัตนาผู้ลำรอง โอ้ยน้องฉลองบุญให้คุณคำถวายลำให้อยู่ยิ่งสิ่งศักดิ์สิทธิ์ให้ซอยอยู่ สู้เอาไว้ นั้นบนสูงทานเอ้ย เจ้าเอ้ย ขอให้โชคดีร่ำรวยสุขีมั่งมีเงินทองสิ่งใดนึกให้สมปองอย่ามีมนต์มองทางกายและใจ ให้ญาติธรรม มันสร้างความดีเอาไว้ ผลบุญช่วยหนุนนำให้ในวันสุดท้ายคือแดนสวรรค์ โอ้ยน้อง ละทานฟังเอ้ย โอ้ยน้อรัตนาคีนีน้อยลูกหลานปู่สิลำลงขอให้หงหงใจ ลูกและไผอย่ามาส่องมองไปใส่ให้ตาแจ้งเลี้ยวเห็นแสงพระธรรมทานองค์พระพ่อดวงเจ้า จงง พุทธองค์ท่านเอ๋ยเจ้าเอ๋ย โอ้ยน้อไผผู้ทำบุญไว้ ลูกหลานผู้สิรวยแฮงรวยทั้งทรัพย์ดอกภายใน พร้อมทรัพย์สินอยู่ภายนอกคุณธรรมให้มีไว้ ยามตายไปให้โลกตาเทวดาก็ได้ยอง ขอทองนั้นสรรเสริญเจ้าเอ๋ย เจ้าเอ๋ย เจ้าเอ๋ย ให้ยะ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  ให้ยะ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  ให้ยะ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 
ร้านคอเปิดพ่อฟื้นนะครับ สวัสดีครับพ่อ มาทันพอดีนะครับ วันนี้นะครับ นึกว่าจะมีอีกชุดหนึ่งนะมี ก็เสร็จไปแล้วนะครับ กับการรำของเหล่านางรำ เอาครับ วันนี้สุด ตกใจครับ สวัสดีครับครับสวัสดีครับวันนี้รำให้ใครพี่
ของแม่คำใสนี่ยาวยืดเลยบ่ <laughs> ไม่มีใครปิดให้
เท่าไหร่คะแม่
10คนลูก
คนละเท่าไหร่คะ
คนละ300เลยวะเพิ่นว่า
ครับ
จ้ะ ก็ ขอบคุณมากนะคะ ขอลงคลิป